ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆผู้รักในการ ตกปลาหาปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครับ ช่องละอ่อนบ้านนานะครับ วันนี้ เรามาหมายตกปลากันครับ วันนี้ไม่ได้มายิงปลานะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแห้งครับ ผมก็เลยมาหาที่ตกปลาดีกว่า วันนี้มาลองหมายครับหมายเดิมนะครับ มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ วันนี้ว่าจะมาลองดูครับ ได้ไม่ได้ก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้ก็เบ็ด 25 หลังนะครับ แล้วก็เหยื่อเป็น ไส้เดือนนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับ วันนี้มาช้าหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มาครับ มาลองครับ ดูว่าหมายวันนี้จะเด็ดแค่ไหนครับ จะได้สักกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าหมายแล้วนะครับ พี่ๆน้าๆครับ นี่ครับข้างหลังจะเป็นหมายน้ำธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวต้องรีบกันก่อนครับ เพราะว่าใกล้จะมืดแล้ว ครับ ตอนนี้เราก็ฟ้าใกล้จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ใส่ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดต่อไปครับ โอ้โหวันนี้ตอนเย็นมีข้าวกินแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ดครับ นี่ครับนี่ครับ ไอ้ดุกครับไอ้ดุกครับ ปลาดุกไซส์งามๆครับ นี่ครับไอ้ดุกครับ นี่ครับนี่ครับ ตัวแรกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพี่ๆน้าๆครับ คืนนี้มาครับ เบ็ดคันแรกนะครับ แต้มแรกครับแต้มแรกครับ มีอาหารตอนค่ำกินแล้วครับ ได้เป็นปลาดุกครับ ตัวขาวผ่องเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปวนดู ไอ้คันเบ็ดคันอื่นกันครับเดี๋ยวเรากลับไปดูครับตอนนี้ผมเพิ่งใส่เป็น ไอ้เบ็ดหลังสุดท้ายนะครับ แต่ก็ติดครับตัวเดียวก็เสียวได้ครับไปครับ นี่ครับ เบ็ดยังอยู่เหมือนเดิมครับ คันนี้ยังอยู่ครับ ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู คันต่อไปนะครับ นี่ครับคันนี้ยังอยู่นะครับ โอ้ยมันจะได้ตัวเดียวหรือไงครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเหยื่อยังอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เหยื่อยังอยู่นะครับ แต่เหมือนปลาเล็กจะ เหมือนปลาเล็กจะตอดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าครับ หลังนี้ก็ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับยังไม่ติดนะครับ ตรงนั้นก็ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับสวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับเจอกัน ตอนพักแล้วครับตอนนี้ผมก็ได้ประมาณหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ เป็นปลาดุกนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ1แต้มครับเดี๋ยวมาทำของกินกันครับ นี่ครับได้ปลาก็ทำของกินจากปลานี่แหละครับเดี๋ยวผมจะมาต้มปลาครับ เพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวกันสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะออกไป ดูเบ็ดอีกสักรอบหนึ่งครับก่อนที่จะกลับมานอนนะครับ วันนี้ผมก็มานอนค้างที่นี่นะครับ นี่ครับข้างหลังนี่ครับ มีไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาเต็นท์มานอนด้วยครับ นอนดูบรรยากาศนะครับชอบบรรยากาศไอ้ตรงทุ่งนานะครับได้ยินเสียงธรรมชาติรอบๆนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีครับเดี๋ยวมาดูเบ็ดด้วยครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ก็เลยมานอนได้เต็มที่เลยครับนี่ครับ1แต้มครับของคืนนี้ครับไปครับเดี๋ยวไปทำของกินกันครับ ครับพี่ๆนะครับตอนนี้เราก็มาหาทำของกินกันก่อนครับ สิ่งที่ผมเตรียมมานะครับที่บ้านนะครับ นี่ครับมะนาวครับ นี่ครับ กระเทียมครับ ตะไคร้ครับ แล้วก็พริกนะครับ นี่ครับ ได้เนื้อปลามาหน่อยๆครับ ปลาดุกที่เรา ตกได้เมื่อกี้นะครับ1ตัวครับ ถือว่ากิน ข้าวที่ทุ่งนานะครับ วันนี้มาลองหมายนะครับ1แต้มก็ถือว่าใช้ได้ครับไปครับเดี๋ยวไปทำของกินก่อนครับ นี่นะครับเครื่องปรุงครับ หาอยู่หากินแบบผมนะครับ ตาม สไตล์ละอ่อนบ้านนานะครับ ใส่ปลาลงไปครับ นี่ครับ ครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ บรรยากาศกำลังได้ครับพี่ๆนะครับ ตอนนี้เย็นสบายครับฝนไม่ตกครับคืนนี้ เดี๋ยวรอกินข้าวกันเสร็จแล้วก็ไปดู เบ็ดกันอีกรอบนะครับ ปลาดุกที่เราเลี้ยงไว้มันจะไม่เหนียวนะครับไม่เหนียวเท่านี้นะครับแต่อันนี้มันจะนุ่มครับกรอบๆครับไปครับกินข้าวนะครับ อร่อยครับ ปกติก็มาบ่อยนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ วันนี้มาทีก็เลยถ่ายเก็บไว้ดูครับ ข้าวเหนียวครับยังไม่บูดนะครับ ปลาที่เราต้มครับ นี่นะครับ ต้มปลาดุกนะครับ พี่ๆนาๆครับมาครับกินข้าวครับ เมนูเดียวครับ แค่พอให้อิ่มก็พอครับ มาค่ำไปหน่อยครับพี่ๆนาๆครับ ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆไว้ไม่ทันครับ แต่วันนี้มาถือว่ามากินข้าวกันทุ่งนาครับ เอาบรรยากาศครับ ตอนนี้ผมก็ได้เวลาไปดูปลาแล้วครับดูเบ็ดนะครับตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็ รอบนี้เราจะไปเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ นี่ครับมีเหยื่อนะครับ แล้วก็กระชังครับ ดูว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับ เดี๋ยวไส้เดือนครับ นี่ครับตีน้ำเพื่อให้ปลามัน รู้นะครับ ว่าเหมือนจะมีเหยื่อ มาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังนี้ก็ไม่ตีนะครับ โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย นี่ครับเหยื่อตรงนี้ไม่ตีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ตีนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาเล็กนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อกันก่อนนะครับ นี่ครับ เหยื่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ตีครับ ตรงนี้ก็ไม่ตีนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ตีนะครับ นี่ครับ เหยื่อหายครับ นิ่มซิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับ ตรงนี้ก็ไม่ตีนะครับ โอ้ยอะไร20 กว่าหลังไม่ตีสักหลังนะครับ ส่วนใหญ่ปลาเล็กจะตอด ไอ้พวกเหยื่อไปครับ ปลาใหญ่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ โดนปลาเล็กกินก่อนเลย หลังนี้ติดครับท่านผู้ชมครับ ติดครับ นี่นะครับ ติดครับ ลูกปลานะครับ นึกว่าจะไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาขาวนะครับ ตัวขาวเลยครับโอ้ เอาครับถือว่าเอาครับ นี่ครับแต้มที่2ครับ ขาวนวลเลยครับ แต่ตัวเล็กเกินครับ นี่ครับปล่อยไปก่อนครับ ปล่อยไปก่อนครับปล่อยให้มันตัวใหญ่ก่อนครับ ตัวเล็กเกิน เอาเฉพาะตัวที่ไปกินได้นะครับตัวเล็กเราก็ปล่อยไปนะครับ ไม่ตีนะครับตีเฉพาะตัวเล็กนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ตีนะครับ สวัสดีกันตอนยามดึกนะครับ ตอนนี้ผมก็ไป ดูเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับกระชังนี่โล่งเลยครับ คืนนี้ปลาไม่ตีนะครับ ไปดูแล้วปลามีแต่ปลาเล็กมาตีนะครับ ปลาใหญ่นี่ยังไม่มีครับได้แต้มเดียวก็เป็นปลาดุกที่เรากินไปเมื่อเช้าแล้วครับ เดี๋ยวยังไงผมต้องขอตัว พักผ่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะมาดูเบ็ดยามเช้าครับดูว่า จะตีสักกี่ตัวนะครับ หมายนี้ผมเพิ่งมาลองนะครับ มาลองในรอบของ หน้าฝนนี่นะครับ ปีที่แล้วก็มาครับได้ตัวสองตัวทีละตัวสองตัวนะครับ ส่วนใหญ่ปลามันจะขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ ผมก็มาลองหมายนะครับส่วนใหญ่มานอนเอาบรรยากาศนะครับ ปลาน่าจะได้ประมาณตัวสองตัวสามตัวอะไรพวกนี้ครับปลาธรรมชาตินะครับ คาดเดาไม่ได้ครับ เราต้องมาลุ้นกันหน้างานครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ผมก็มาลุ้นครับวันนี้มาถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศนอนครับ นอนทุ่งนาครับ บรรยากาศแบบว่าสุดยอดเหมือนกันครับ ฝนนี่ เหมือนจะตกนะครับท้องฟ้าครึ้มๆอยู่ไปครับเดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วครับ บ่ต้อง นี่อ้อย
ครับสวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ เจอกันตอนเช้านะครับ วันนี้ผมก็ ตื่นสายไปนิดนะครับ เมื่อคืน กว่าจะเสร็จก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ใช้เวลาเยอะเหมือนกันครับ ปักเบ็ด กว่าจะไป ดูเบ็ดแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อนะครับ มีบรรยากาศ รอบๆก็โอเคครับ ฝนไม่ตกนะครับ เมื่อคืนนะครับ ฟ้ามืด เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดแล้วก็เก็บเบ็ดกันครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ นานทีได้ออกมานอนข้างนอกบ้านอย่างนี้นะครับ
โอ้ไม่ติดนะครับ อันนี้เหยื่อหายนะครับ คันแรกครับไม่ตีครับ ตรงนี้ก็ไม่ตีนะครับท่านผู้ชมครับ เหลือแต่เหยื่อไว้ครับ นี่ครับ ไม่ตีครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ โอ้หลังนี้ก็ไม่ตีนะครับ หลังนี้ก็ไม่ติดนะครับ หลังสุดท้ายครับนะครับ ดูครับ เหมือนจะติดนะครับ พี่ๆนะครับ เหมือนหลังสุดท้ายจะติดนะครับ มีขยับด้วยครับ เหมือนมีอะไรติดนะครับ เหมือนปลาจะติดอยู่นะครับ ครับ นี่ครับ ปรากฏนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏนะครับ ปรากฏนะครับท่านผู้ชมครับ นึกว่าจะไม่ได้สักแต้มแล้วนะครับ ปรากฏครับ ขาวจะลดครับ ปรากฏครับ ปรากฏครับ ต้องระวังครับ นี่นะครับ พี่ๆน้าๆครับ หนึ่งแต้มครับ ก็ยังดีครับที่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะครับ ค้างคืนทั้งคืนครับ เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งวันนี้ได้อีกตัวหนึ่งครับ เป็นปลากดนะครับ ก็ถือว่าไซส์งามๆครับ มาลองหมายนะครับ ยังได้ต้มได้แกงอยู่นะครับ นี่ครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ถือว่ามาถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลา หาปลาทุกท่านนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ ปลาจะได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ แต่มาเอาบรรยากาศไว้ก่อนนะครับ ครับ นี่ครับ เอามาเผื่อนะครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ผู้มีใจรักในการหาปลาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับเบ็ด 25 หลังนะครับ เมื่อคืนปักไปแล้ว 25 หลัง ได้มา 2 แต้มครับ เมื่อคืน 1 แต้ม ตอนนี้เช้าอีก 1 แต้มนะครับ วันนี้ก็มานอนดูหมายนะครับ หมายข้างๆนี้นะครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ปกติก็มานานๆมาทีครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ เมื่อคืนมาก็เลยถ่ายมาสักทีหนึ่ง คลิปอาจจะไม่ได้ดูตื่นเต้นหวือหวาอะไรมากมายนะครับ ผมก็ มานอนเอาบรรยากาศครับ ยังไงใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องของผมอาจจะได้ทำคลิปอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พอดีเพิ่งทำคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม